สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ รู้ไหมครับว่าพระคัมภีร์เป็นหนังสือที่พระเจ้าทรงดลใจให้คนเขียนขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดที่พระเจ้าทรงมอบให้กับคน พระคัมภีร์เปรียบเสมือนเป็นแผนที่ที่ทำให้เราได้เห็นแผนการของพระเจ้า และยังคอยสอนให้เราดำเนินชีวิตว่าการดำเนินชีวิตที่เป็นไปตามน้ำพระทัยนั้นจะเป็นเช่นไร พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดีนะครับ พระองค์เองก็มีแผนการที่ดีให้กับเรา แต่พระองค์ก็ไม่ได้ปล่อยเราไว้ตามลำพัง เพื่อที่จะให้เราหาวิธีการเองที่จะดำเนินชีวิตตามแผนการของพระองค์ แต่ลองคิดดูนะครับ พระองค์ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับเรา และพระองค์ก็ยังให้ถ้อยคำของพระองค์ที่บันทึกเอาไว้ด้วย ผมเชื่อนะครับว่าคริสเตียนทุกคนถ้าเรียนรู้ในการที่จะดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระเจ้า แล้วก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไงเนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตตามแผนการและจุดประสงค์ของพระเจ้าได้แน่นอนครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันในวันนี้นะครับ คุณรู้ใช่ไหมครับว่าในชีวิตมีหลายเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจ แล้วคุณรู้ใช่ไหมครับว่าการตัดสินใจต่างๆในชีวิตของเรา มันก็มีผลกระทบต่อชีวิตของเราด้วยดังนั้นถ้าไม่มีพระเจ้าไม่มีถ้อยคำของพระองค์แล้ว หลายๆ ครั้งชีวิตมันก็อาจจะเกิดความสับสนนะครับ บางครั้งมันก็รู้สึกว่ายากลำบากจังเลยที่จะตัดสินใจในบางเรื่อง และตรงนี้แหละก็เป็นเรื่องที่ พระวจนะของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะคอยช่วยเหลือเรานะครับ ผมเองก็เชื่อด้วยสุดหัวใจว่าเมื่อเราเองอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้ดีแล้วก็ตัดสินใจได้ฉลาดเป็นประโยชน์ต่อในชีวิตของเรานะครับ คือมันก็เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่เราสามารถตัดสินใจได้ด้วย ตัวเราเอง เช่นวันนี้เราจะกินอะไรดี เราจะใส่ชุดไหนดี คือจริงๆสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเลือก แล้วก็ต้องตัดสินใจกันในทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อชีวิตของเรามากมายอะไรนักในแต่ละวัน แต่มันก็ยังมีเรื่องสำคัญๆในชีวิตของเรา ว่าเอ๊ะเราจะเลือกอาชีพไหนเราจะทำงานอะไรดี เราจะแต่งงานกับใครดี เราควรจะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องอะไรดี เราจะลงทุนที่ไหน ลงทุนกับอะไร ตรงนี้เป็นเรื่องการตัดสินใจที่สำคัญมาก ผมเชื่อนะครับว่าพระเจ้าเองได้ให้ถ้อยคำของพระองค์กับเรา เพื่อจะคอยช่วยเรา และกุญแจตรงนี้ก็คือ เราเองจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อ แล้วก็ติดสนิทกับถ้อยคำของพระเจ้าเอาไว้เสมอ ผมก็สามารถที่จะพูดแบบนี้ได้จากประสบการณ์ด้วยเช่นกันนะครับ ว่าเมื่อเราเองเชื่อมติดกับถ้อยคำของพระเจ้าตลอดเวลา โดยที่เราก็ไม่ได้ต้องพยายามอะไรมากมายนะครับ เราจะเห็นการตัดสินใจในชีวิตของเราเป็นเรื่องที่ดีตลอด และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะ ที่ ทำไมพระเจ้าได้ให้ถ้อยคำของพระองค์ไว้กับเรา ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าขณะนี้คุณมีเรื่องสำคัญที่จะต้องตัดสินใจ คุณอาจจะรู้สึกกลัว คุณอาจจะรู้สึกว่าสับสนไม่ค่อยแน่ใจ แต่วันนี้ผมอยากจะท้าทายคุณนะครับ ว่าให้คุณเข้ามาดูในถ้อยคำของพระเจ้า ฟังถ้อยคำของพระเจ้า เติมหัวใจของคุณให้เต็มด้วยถ้อยคำของพระองค์ คือสิ่งต่างๆที่คุณศึกษาจากถ้อยคำของพระเจ้ามันอาจจะดูเหมือนไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับสถานการณ์ของคุณ แต่ว่ามันเป็นแค่การที่คุณได้รู้ว่าพระเจ้ารักคุณ หรือรู้ว่าแผนการไถ่ที่พระเจ้ามีไว้สำหรับคุณ แต่ว่าการที่คุณแช่ความคิดตนเองอยู่ในถ้อยคำแบบนี้ คุณรู้ไหมครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสามารถเอาความจริงเหล่านั้นมาเปลี่ยนให้เป็นสติปัญญาที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันได้และนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่พระเจ้าจะช่วยให้คุณตัดสินใจในเรื่องที่คุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจนะครับ ผมก็อยากจะอ่านจากข้อพระคัมภีร์ให้คุณฟังนะครับ จากสดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 105 สดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 105 ครับ ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่าพระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ ตรงนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเราดูนะครับในข้อนี้ได้บอกเอาไว้ว่าถ้อยคำของพระเจ้าหรือพระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ คุณจำได้ไหมครับ พระเยซูได้บอกเอาไว้ว่าผู้ที่เชื่อในเราจะไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในความมืดเลย แต่เขาก็จะมีเหมือนความสว่างของชีวิต และวิธีหนึ่งที่เราจะได้พบกับความสว่างในชีวิตของเราก็คือผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้านั่นเองครับ ให้เราดูนะครับ ตรงนี้พูดถึงเส้นทาง แล้วก็เรื่องของเท้า มันก็หมายความว่าเราควรจะก้าวไปในทางไหนในชีวิตของเรา หรือเส้นทางที่เราควรจะเดินในชีวิตของเรา และตรงนี้แหละคือสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องของเท้าแล้วก็เส้นทาง เพราะพระเจ้าเองอยากจะเห็นเท้าของเราได้เดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง และเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าก้าวต่อไปเนี่ยเราควรจะไปทางไหน เราควรจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเราควรจะเลือกเดินเส้นทางไหน ตรงนี้พระคัมภีร์บอกว่าถ้อยคำของพระองค์เป็นโคมหรือเป็นความสว่าง แล้วก็เป็นความสว่างแก่มรรคาหรือเส้นทางของข้าพระองค์ หรือในความหมายหนึ่งนะครับ ถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยกับเรา ว่าเราจะต้องเลือกเดินทางไหนในชีวิตดี ตรงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้วนะครับ แล้วก็มีพลังอย่างมหาศาลด้วย มันเป็นอะไรที่ง่ายมากที่เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือให้เรามีถ้อยคำไว้ในความคิดจิตใจของเราเสมอ ให้เราอยู่ในถ้อยคำเสมอ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปศึกษาเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณเลย สถานการณ์หรือว่าเรื่องที่คุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจในชีวิต อาจจะไม่ได้ถูกโชว์หรือถูกระบุไว้ใน พระคัมภีร์นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแค่คุณตัดสินใจที่ศึกษาถ้อยคำพระเจ้าในที่สุดถ้อยคำเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นความสว่างให้กับเท้าของคุณว่าจะก้าวไปทางไหนดีแล้วก็ถ้อยคำของพระองค์เนี่ยจะกลายเป็นเหมือนถ้อยคำที่จะนำไปสู่เส้นทางที่คุณจะสามารถเห็นได้ว่ามันเป็นเส้นทางที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าคือถ้อยคำของพระเจ้าทำแบบนั้นได้ยังไงหรือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำแบบนั้นได้อย่างไรคือตัวผมเองก็ไม่สามารถที่จะอธิบายตามเคสที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันตามกรณีที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมได้รับประสบการณ์กับตัวเองคือยิ่งผมจดจ่อความคิดจิตใจไว้ในถ้อยคำของพระเจ้ามากขึ้นเท่าไหร่ผมก็ยิ่งตัดสินใจโดยที่เหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆว่าจะตั้งตัดสินใจแบบนี้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแต่การตัดสินใจเนี้ยมันก็ นำผมเข้าไปสู่แผนการของพระเจ้าที่ลึกมากเมื่อหลายปีก่อนนะครับผมก็ได้ยินผู้รับใช้ท่านหนึ่งได้บอกเอาไว้ว่าผมมีชีวิตอยู่บนโลกนี้มาหลายปีแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าวัวตัวที่สีน้ำตาลซึ่งมันกินหญ้าสีเขียวเข้าไปแต่ทำไมผลิตน้ำนมออกมาเป็นสีขาวล่ะมันก็ไม่เข้าใจใช่ไหมครับว่ากระบวนการตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่มันก็มองไปก็เป็นการอัศจรรย์เหมือนกันนะครับลองคิดดูนะครับวัวสีน้ำตาลกินหญ้าสีเขียวแต่ว่าเมื่อหญ้าสีเขียวเข้าไปในท้องของวัวระบบการทำงานในร่างกายของวัวมันก็ทำงานแล้วมันก็ทำให้เกิดน้ำนมที่เป็นสีขาวออกมาคือจริงๆเราสามารถที่จะเอาหลักการตรงนี้มาใช้กับถ้อยคำของพระเจ้าได้คือเรากินถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปเราให้ถ้อยคำเป็นอาหารของเราและถ้อยคำของพระเจ้าก็เข้าไปทำงานในความคิดและจิตใจของเราและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็กลายมาเป็นสติปัญญาให้กับเราเราก็ได้เห็น ว่ามันเป็นโคมเป็นความสว่างของพระเจ้าผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณอาจจะถามคุณเอ๊ะทำไมชีวิตของคุณทำไมมันอยู่ถูกที่ถูกทางตลอดเวลาเลยล่ะทำไมชีวิตของคุณมันก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องเสมอเลยคำตอบง่ายๆเลยนะครับก็คือ ก็คนอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าไงเราอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าเป็นเหมือนโคมเป็นเหมือนความสว่างให้กับทุกย่างก้าวของฉันและตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นพลังของถ้อยคำนะครับผมก็อยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับไม่ว่าตอนนี้นะครับคุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่าไปกังวลนะครับอย่าไปรู้สึกหวาดวิตกอย่าไปกลัวคือยิ่งคุณกลัววิตกหรือกังวลมาก มันจะยิ่งทำให้คุณตัดสินใจไม่ถูกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญในเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจในชีวิตคุณยิ่งต้องอยู่นิ่งๆและใช้เวลาถ้อยกับถ้อยคำของพระเจ้าตลอดเลยนะครับผมรับรองเลยนะครับว่าคุณจะได้รับประสบการณ์อย่างที่บทเรียนในวันนี้ได้กล่าวเอาไว้และวันหนึ่งนะครับโดยประสบการณ์ในชีวิตของคุณจะพูดกับคุณอย่างมีความสุขในใจเลยว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นโคมให้กับเท้าของคุณเป็นความสว่างให้กับทางเดินของคุณและมันก็จะมีความสุขความชื่นชมยินดีอย่างมากในการดำเนินชีวิตในลักษณะนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับมันจะต้องมีเรื่องให้คุณตัดสินใจอีกละอาทิตย์หน้ามันก็จะมีเรื่องให้คุณต้องคิดอ่ะก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปกลัว เพราะถ้อยคำของพระเจ้ายังไงก็จะเป็นความสว่างให้เรา และผมเชื่อว่าเมื่อคุณจดจ่อที่ถ้อยคำไว้เสมอ พระเจ้าจะสามารถนำคุณไปที่ที่คุณควรจะไปได้ และก็ถ้อยคำของพระเจ้าสามารถที่จะนำคุณไปในเส้นทาง ไปในพระพรของพระเจ้าได้นะครับ ผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้กับคุณนะครับ แต่ว่าวันนี้เราต้องตัดสินใจที่จะทุ่มเท แล้วก็จดจ่ออยู่ที่ถ้อยคำก่อน ผมก็อยากจะอ่านในข้อนี้ให้คุณฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้อยคำของพระเจ้าจะเป็นโคมสำหรับเท้าของคุณ และเป็นความสว่างให้กับทางเดินของคุณ ให้เราอธิษฐานร่วมกันครับ พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ และลูกขอขอบคุณที่สติปัญญาของพระองค์อยู่ในถ้อยคำของพระองค์ ในขณะนี้ลูกขอมอบทุกเรื่องที่ลูกจำเป็นจะต้องตัดสินใจไว้ภายใต้ถ้อยคำของพระองค์ และลูกก็ยอมรับว่าถ้อยคำของพระองค์มีสิทธิอำนาจอย่างสูงสุดในชีวิตของลูก ลูกขอขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงช่วยลูก และทำให้ลูกได้อยู่ในที่ที่ถูกต้อง และอยู่ในเวลาที่เหมาะสม ขอบคุณพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์กำลังนำพาชีวิตของลูกให้ก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง ในพระนามพระเยซู เอเมน หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพระวจนะในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณ และชีวิตคริสเตียนของคุณผู้ฟังนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตในครั้งถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ